ผมก็โชคดีครับพอดีเพิ่งกลับมาจาก World Economic Forum นะครับแล้วจริงๆทรัมป์เนี่ยต้องไปด้วยไปร่วมงานด้วยแบบไปแบบ physical เลยนะครับ ตัวเป็นๆเลย แต่ดันมีช่วง inauguration เป็นช่วงที่เขาแต่งตั้งเป็นประธานาธิบดีเกิดขึ้นอาทิตย์เดียวกัน เขาก็เลยมาเปลี่ยนเป็นนาทีสุดท้ายเลยครับ เป็นออนไลน์แทน แต่ก็ยังไปอยู่นะครับ แต่ก็เป็นออนไลน์ conference เข้ามาที่ Congress Hall ใหญ่ เขาก็พูดชัดเจน จริงๆ เขาพูดหลายเรื่องใน session ของเขา ซึ่งเป็นผู้นำที่ค่อนข้าง powerful มากเลยนะครับ ทุกคนสามารถสะกดจิตคนฟังได้ทั้งห้องเลยในวันนั้นเนี่ย เขาพูดหลายเรื่อง เรื่องของ Green เนี่ยเขาไม่เห็นด้วยเลย น่าจะช้าลงแน่ๆ เรื่องของ climate action ต่างๆ แต่ที่เขาไปแน่นอนคือ 2 เรื่องครับ AI กับ Crypto เขาบอกว่าอเมริกาเนี่ยจะต้องเป็นศูนย์รวมของ AI เทคโนโลยี AI แล้วก็เทคโนโลยีของ cryptocurrency ของโลกนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นการพัฒนาใน 2 ด้านนี้แน่นอนในฝั่งของอเมริกา คนรอบตัวของเขาเนี่ยก็เป็น pro crypto หมดเลยนะครับทีมงานของเขาทุกคน แม้แต่ที่ตลกคือเขาออกเหรียญ Trump Coin นะครับ เป็นประธานาธิบดีคนแรกของโลกที่ออกสกุลเงินดิจิตอลของตัวเองกลาง
ค่ะ
ดาวอสเลยครับ แบบในอาทิตย์นั้นพอดีเลยนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเขาก็ทำตาม promise ที่เขาทำจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยน Gary Gensler ออกนะครับแล้วก็มี ผมค่อนข้างพูดได้100%ครับว่า Bitcoin Strategic Reserve มาแน่นอน1 ล้าน Bitcoin เนี่ยอยู่แค่เมื่อไหร่แค่นั้นเอง มันไม่ใช่จะมาหรือเปล่านะครับ เมื่อไหร่แค่นั้นเองนะครับ ซึ่งอเมริกาก็จะซื้อปีละ 200,000 Bitcoin ใน 5 ปีข้างหน้านี้ ซึ่งถ้าอเมริกา take action นี้เมื่อไหร่เนี่ย G20 กลุ่ม G20 ก็ต้อง take action ตาม มันเป็น game theory อะครับ พอ G20 take action จีนก็ต้อง take action ตามใช่ไหมครับเพราะตอนนี้อเมริกามี 210,000 Bitcoin จีนมี 190,000 Bitcoin อังกฤษมี 50,000 Bitcoin UAE เพิ่งซื้อไป 40 billion ดอลลาร์ในซื้อ Bitcoin เนี่ยเป็นทุนสำรองประเทศนะครับ แล้วก็มีหลากหลายประเทศตอนนี้เริ่มเอาเรื่องเข้าสภาแล้ว แม้แต่ใน state อะที่อเมริกาเขาแบ่งเป็นหลาย state ใช่ไหมครับบาง state นี่ก็เอาเรื่องเข้าไปเพื่อที่จะพิจารณาซื้อ Bitcoin เป็นทุนสำรองแล้วของอเมริกานะครับ ผมคิดว่าค่อนข้างมั่นใจมากๆครับ ยิ่งประชุมกับผู้นำที่ดาวอสมันก็จะมี private session เกี่ยวกับสกุลเงินดิจิตอลพวกนี้ครับ น่าจะ confirm น่าจะ certainty ครับว่าแน่นอนว่า Bitcoin Strategic Reserve มาแน่นอนนะครับ แล้ว Bank of America ก็พูด วันนั้นก็ไปที่ดาวอสเหมือนกันอาทิตย์นั้นนะครับ Group CEO ของ Bank of America แล้วก็ประกาศข่าวตามมาว่าถ้า regulator ยอมให้จริงๆเนี่ย of America นะครับคราวนี้ทุกแบงก์ทั่วโลกก็จะ มันก็จะเป็น game theory ที่แบงก์ทั่วโลกก็จะรับ คริปโตเคอเรนซีในบัญชีให้รับฝากครับรับฝากสกุลเงินดิจิตอลได้ด้วยไม่ใช่ฝากแค่ฝากเงิน fiat หรือเงินกระดาษอย่างเดียว แบงก์ของสวิตเซอร์แลนด์ก็ จริงๆก็รับแล้วไม่ต้องรอ Bank of America ขยับนะครับ ตอนนี้ที่สวิตเซอร์แลนด์ก็เก็บบิตคอยน์ได้แล้ว ที่ผมไปที่ซูริกบางบริษัทกฎหมายก็รับชำระ ค่าบริการเป็นคริปโตแล้วนะครับ
ค่ะ
ของ Jersey Finance นะครับ Jersey ก็เป็นเกาะเล็กๆของอังกฤษ ใกล้ๆอังกฤษ 45 นาทีบินจากอังกฤษ เป็นที่ที่ Family Office Trust ทั่วโลกเนี่ยก็ไปเปิดที่นั่น มีทั้ง Jersey BVI Cayman Jersey Finance เนี่ยก็คุยกับผม ผมก็ไป Jersey ต่ออีกก่อนที่จะกลับไทย เขาก็บอกว่า ตอนนี้กำลังเปลี่ยนกฎหมายแล้วทำให้ Family Office ทั่วโลก Trust ทั่วโลกสามารถที่จะถือ Cryptocurrency ได้ นะครับ แม้แต่ไม่ต้องไปไกลครับ สิงคโปร์ครับ ใกล้ๆประเทศไทย DBS แบงก์ใหญ่มาก เก็บคริปโตได้แล้วนะครับ แบงก์ของสิงคโปร์ แปลว่ามันจะเริ่มจาก private wealth high net worth ก่อนที่สามารถที่จะเก็บคริปโตได้แล้วหลังจากนั้นก็จะ mainstream ให้คนทั่วไปเนี่ยสามารถที่จะเก็บ สินทรัพย์ดิจิทัลในบัญชีธนาคารตัวเองได้นะครับซึ่งผมคิดว่าทรัมป์เนี่ยเป็นตัวเร่ง เป็น catalyst ทำให้สินทรัพย์ดิจิทัลมัน mass ได้อย่างรวดเร็วขึ้น นะครับ
ค่ะ บางคนก็บอกว่านอกจากเป็นตัวเร่งเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่ทำให้วงการนั้นมีความปั่นป่วนนะคะมีความผันผวน เนื่องจากว่านอกเหนือจากเรื่องของ meme coin ที่เขาออกมาแล้วนะคะคือมันก็อาจจะทำให้เกิดกระแสในการเก็งกำไรนะคะมากกว่าที่จะไปมองกันในแง่ของพื้นฐาน หรือว่าการสร้างให้อุตสาหกรรมนั้นมั่นคง หรือว่ามีความแข็งแรงจริงๆนะคะคุณท็อปมองยังไงบ้างอ่านคุณทรัมป์ว่าคือเขาลึกซึ้งเขาจริงจังกับบิตคอยน์เนี่ยขนาดว่าจะทำให้อุตสาหกรรมเนี่ยมันดีขึ้นในระยะยาวหรือเปล่านะคะหรือว่าเอามาเพียงแค่ให้เป็นกระแสหรือว่าเก็งกำไรทำให้มีผลในแง่ของราคาชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น
ถ้าแชร์ในความจริงเลยนะครับทรัมป์เนี่ยเขาไม่ได้เป็น คนที่ lead เรื่องคริปโตขนาดนั้น เขาคนที่เป็น pro crypto จริงๆเนี่ยคือลูกชาย เอริกใช่ไหมครับแล้วก็คนรอบตัวเขาทั้งหมด คนรอบตัวเขาทั้งหมดคือ pro crypto หมดเลย แล้วเป็นคนที่ขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงจริงๆทรัมป์ไม่ได้รู้เรื่องคริปโตเยอะขนาดนั้น
ค่ะ
ถ้าแชร์ตามตรงนะครับ
อืม
แต่เขาก็ทำงานเป็นทีมอยู่แล้ว ไม่ได้ทำงานคนเดียวนะครับซึ่ง มันก็เป็น insight ที่ผมคุย connect มาได้มาว่าคนรอบตัวเขา เป็นคนที่ execute เป็นคนที่ลงมือทำครับในหลาย
ค่ะ
ๆ เรื่อง เพราะฉะนั้นผมมั่นใจว่ามันไม่ใช่
อืม
แค่ครั้งเดียวจบแน่นอน มัน long term แน่นอนนะครับ แล้วก็ stable coin ปีที่แล้ว Transaction เนี่ย process ไปบน stable coin เนี่ย 30 trillion US dollar ซึ่งเยอะเยอะมากนะครับ 30 trillion dollar เนี่ย ปีนี้ก็จะเยอะกว่าเดิมอีกนะครับ แล้วทรัมป์ก็เพิ่ง sign executive order ว่าต้องสนับสนุน stable coin โดยเฉพาะ US dollar ไปทั่วโลก หลายคนก็บอกว่าจะสนับสนุน cryptocurrency ทำไม เพราะทรัมป์รักดอลลาร์มากเลย เดี๋ยวมันจะทำลายดอลลาร์หรือเปล่า จริงๆไม่ใช่
ค่ะ
จริงๆไม่ใช่เลย เพราะว่าถ้าเขาไม่สนับสนุน stable coin เนี่ย คนใช้ดอลลาร์ยาก อย่างยกตัวอย่างอย่างประเทศไทยเนี่ยครับ มีกี่คนในประเทศที่มีบัญชี US dollar account ส่วนใหญ่มีแต่ไทยบาท account เห็นไหมครับ ไม่มี US dollar account เราต้องกว่าจะไปเปิด US dollar account ได้ก็ต้องเป็นคนที่มีเงินเยอะครับ เศรษฐี private wealth ที่จะต้องทำ KYC KYB CDD EDD มันมีอุปสรรคเยอะมากกว่าจะเปิดบัญชี US dollar ได้ แต่พอเป็น stable coin นะครับ USDT USDC ทุกคนที่มีมือถือ iPhone มี Android เข้าถึงได้หมดเลย ไม่ต้องมาเป็นคนรวย ไม่ต้องมานั่ง KYC CDD แล้วทุกๆ stable coin ที่ออกมาก็มีดอลลาร์มา back แปลว่ามันจะมี demand มีของเงิน stable coin มหาศาลที่มันเข้าถึงคนได้ง่ายอ่ะเงินไหนที่เข้าถึงคนได้ง่ายจะมี demand เยอะ demand เยอะเนี่ยมันก็ต้อง back ด้วยดอลลาร์เยอะ มันก็จะมี demand สำหรับดอลลาร์เพิ่มขึ้นไปอีก จริง ๆ มันไปทิศทางเดียวกัน มันไม่ใช่คนละทิศทาง เพราะฉะนั้นทรัมป์ก็ไม่ได้ against คริปโตอยู่แล้ว มันทำให้ดอลลาร์มันยิ่งเกิด adoption กว้างมากขึ้น และที่ผมอยากจะพูดเรื่องของความผันผวนเนี่ยว่าทรัมป์จะมาป่วนหรือเปล่า จริงๆทรัมป์เป็น businessman นะครับ สังเกตไหมครับตอนที่พอเขาชนะเลือกตั้งแต่ยังไม่ทันเป็นประธานาธิบดีเลย ตลาดหุ้นก็ขึ้นละ ไปก่อนละ ตลาดคริปโตก็ขึ้นไปก่อนละนะครับ เพราะว่า reputation เขานำหน้าเขาอะ reputation นำหน้าตัวเขาเองใช่ไหมครับว่าเขาเป็น business person เขาเข้าใจธุรกิจ เขา friendly เขาจะหยุดสงคราม เขาจะทำให้ทำเงินมาให้เป็นนักธุรกิจ
ค่ะ อืม
นะครับซึ่งจริงๆ Larry Fink ก็ไปที่ Davos เขาก็พูดใน session Global Economic Outlook ว่ามันไม่มีประธานาธิบดีคนไหนหรือ political party พรรคการเมืองไหนที่ใหญ่กว่า economy ของอเมริกา
อืม
capital market ของอเมริกา ไม่ว่าจะเป็นอีกพรรคหนึ่งขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นอีกประธานาธิบดีอีกคนหนึ่งขึ้นมา จะป่วนแค่ไหนเนี่ยก็ไม่สามารถที่ คือมัน extensive มันลึก มันใหญ่มาก economy ของอเมริกา แล้วก็ capital market ของอเมริกา เกินกว่าคนคนใดคนหนึ่งหรือพรรคใดพรรคหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีความปั่นป่วนบ้าง เพราะว่าก็ nature ของทรัมป์ก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ทุกคนก็รู้ว่าทรัมป์อีลอน มัสก์ก็อะไรก็เกิดขึ้นได้ในยุคนี้ใช่ไหมครับ แต่ Foundation ของ Capital Market ของอเมริกาเนี่ยมันน่าจะใหญ่กว่าคนใดคนหนึ่งที่จะไปเปลี่ยนปั่นป่วนอะไรขนาด นั้นใช่ไหมครับส่วน Cryptocurrency เนี่ยก็น่าจะ mainstream แล้วหลังจากนี้ใช่ไหมครับแบงก์เริ่มปรับตัวกันแล้วเพราะว่า เนี่ยเปลี่ยนจริงๆแบงก์หลายแบงก์อยากจะเข้ามาแต่เข้ามาไม่ได้เพราะ regulator แล้วทรัมป์ก็เปลี่ยน regulator ออกอ่ะใช่ไหมครับทุกคนที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นฝั่งของ SEC อเมริกา ผู้กำกับต่างๆเนี่ยเป็น pro crypto หมดเลย ในยุคนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นชัดเจนว่าแบงก์เนี่ย ติดอยู่แค่อุปสรรคเดียวคือเมื่อไหร่ผู้กำกับ จะอนุญาต ทีนี้ถ้าผู้กำกับเป็น pro crypto หมดแล้วเนี่ย แบงก์มาแน่นอน พอแบงก์มามันก็จะ mainstream แล้วครับเป็นเงินสถาบัน ทุกคนเข้าถึงคนส่วนใหญ่ ทั่วโลกนะครับ
ดังนั้นคือสิ่งที่มุมมองนะคะจากทาง CEO ของ BlackRock นะคะ Larry Fink ก็ตามนะคะหรือว่าข้อมูลที่คุณท็อปเนี่ยเจอบุคคลที่เป็นระดับท็อปของวงการการเงินโลกเนี่ยดูเหมือนว่าจะมองตรงกันนะคะว่า ความปั่นป่วนที่กลัวกันเนี่ยมันอาจจะไม่สามารถที่จะสั่นคลอนระบบการเงินที่เข้มแข็งระบบเศรษฐกิจที่เข้มแข็งของอเมริกาได้หรอกนะคะแต่ทีนี้สิ่งที่อาจจะเป็นความผันผวนนะคะที่อาจจะดูเป็น noise ในช่วงนี้นะคะราคาพักตัวนะคะนี่หมายถึงราคาคริปโตเคอเรนซีนะคะ สิ่งที่เราเคยคุยกันว่ามันเป็นขาขึ้นรอบใหญ่นะคะมันเป็น bull run มันเป็นภาวะที่จะเป็นยุคที่เป็นยุคทองยุค golden age นะคะของราคาของ cycle นี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะมีพลังของคุณทรัมป์เข้ามาเนี่ยสรุปแล้วนะคะมันก็ยังอยู่ใช่ไหมคะ status นั้นความเป็นขาขึ้นความเป็น bull run ยังอยู่ใช่ไหมหนึ่งนะคะแล้วก็หลังจากนี้นะคะคุณทรัมป์เนี่ยมีเวลาอีกตั้ง3ปีเศษๆนะคะคือเขาทำงานไปแค่1เดือนเองทำขนาดนี้นะคะคุณท็อปคาดว่าจะได้เห็นอะไรในยุคของคุณทรัมป์ในโลกของคริปโตนะคะอาจจะบวกทั้ง AI แล้วก็เทคโนโลยีด้วยค่ะ
ก็ จริงๆ ตลาดมัน sideway แค่ 3 เดือนเองนะครับใน range เนี่ย100,000 ดอลลาร์ ก่อนหน้านี้ มันจะมี2 phase phase ที่ทรัมป์ ชนะเลือกตั้งก่อนชนะเลือกตั้ง นะครับบิตคอยก็จะอยู่ที่ คือมันอย่างแรกคือ เอาทรัมป์ออกจาก equation ก่อนนะครับบิตคอยมันก็ปรับตัวขึ้นมาละ ตาม cycle 4 ปี cycle ที่เราพูดกันมาโดยตลอดใช่ไหมครับในที่ 11 ปีที่ผมมาอยู่ในวงการทุกๆ 4 ปีมันก็จะเกิดปีทอง ในปีทองมันเนี่ย ก่อนที่จะเกิดหลังจาก Bitcoin halving ตอนนั้นเนี่ย ช่วง BlackRock มาประกาศ ETF เนี่ย Bitcoin ก็ขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ 2 ล้านกว่าบาทไทยใช่ไหมครับแล้วมันก็ sideway ประมาณ 9 เดือน ไม่เกี่ยวกับทรัมป์นะครับ อันนี้ก็ 2 ล้านกว่าบาทก็ new high แล้วนะครับ ช่วงที่ BlackRock มาประกาศ ETF เนี่ยมันก็ new high จากรอบที่แล้วไปแล้ว
ค่ะ
แล้วมันก็อยู่ใน range เนี่ยประมาณ 9 เดือน เสร็จปุ๊บพอทรัมป์ชนะเลือกตั้งเนี่ยตลาดมันก็ Bitcoin ก็ปรับตัวขึ้นไปอยู่ใน range 3 ล้านกว่าบาทใช่ไหมครับ91,000เนี่ยมันก็ sideway อยู่แค่ 3 เดือนเองจนถึงทุกวันนี้ นะครับ ซึ่ง นี่คือ 2 เหตุการณ์ใหญ่ 1 ETF ทำให้ Bitcoin เนี่ยกลับมา New High นะทำ New High ในตั้งแต่มันเกิดก่อตั้งมาเลย 15 ปีเนี่ยสูงที่สุดใน 15 ปีก็คือ 2 ล้านกว่าบาทนะครับแล้วก็ sideway มา 9 เดือน แล้วก็อีเวนท์ที่ 2 คือทรัมป์ชนะเลือกตั้ง แล้วตลาดก็ pre factor in future expectation ใช่ไหมครับทำให้ราคามันขึ้นมาก่อน แล้วก็ sideway อยู่ประมาณ 3 เดือนที่ประมาณ 3 ล้านกว่าบาทไทย ซึ่งมันก็เป็น new high ของ Bitcoin อีกนะครับ แล้วมันก็จะมีเหตุการณ์ที่เงินสถาบันมันไหลเข้ามามากขึ้นในวันที่แบงก์ต่างๆ เริ่มรับ cryptocurrency จริงๆ Goldman Sachs ก็เริ่มประกาศเห็นไหมครับ ที่เขาบอกออกข่าวมาว่ามี exposure ใน BlackRock ETF หมดเลย
ค่ะ
ใน wave ถัดไปก็จะมีพวก Provident Fund มีประกันสังคมอะไรต่างๆ ที่เป็นกองทุนใหญ่ๆ
อืม
จากภาครัฐต่างๆ เข้ามาเก็บเป็น Bitcoin มากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ผมว่า stage ที่จะเป็น bull run จริงๆ ก็คือในวันที่เนี่ยครับ Bitcoin Strategic Reserve มาเนี่ยพอ Bitcoin Strategic Reserve มาทั่วโลก take action จีนไม่ยอมน้อยหน้าอเมริกาหรอก 210,000 Bitcoin 1 190,000 Bitcoin ตามกันมาติดๆเนี่ยทั่วโลกก็จะทำเหมือนกัน ก็จะเป็นรัฐบาลมาเก็บ Bitcoin เป็นทุนสำรองบางส่วน นอกจากทองคำนอกจาก SDR นะครับเสร็จปุ๊บ มันก็จะมีphase ที่ 2 ก็คือ MicroStrategy of the world ตอนนี้ 400,000 Bitcoin ไปแล้ว MicroStrategy ประกาศจะลงทุนอีก 2 billion ดอลลาร์ซื้อ Bitcoin ต่อเห็นญี่ปุ่นเห็นปุ๊บ เอ้ย ฉันทำสูตรนี้บ้างดีกว่า Meta Planet หุ้นขึ้น MicroStrategy หุ้นขึ้น ประกาศแค่เป็นทำ Bitcoin Strategic Reserve ของมหาชน บริษัทมหาชน ปรากฏว่า MicroStrategy หุ้นขึ้นมากกว่า Nvidia อีก ที่ทำเรื่อง AI ที่คิดว่าหุ้นขึ้นเยอะแล้วเนี่ย MicroStrategy ขึ้น 2 เท่า
ค่ะ
ของ Nvidia ก็แค่ประกาศรับ Bitcoin Strategic Reserve ทีนี้เจ้าของบริษัทมหาชนก็เห็นว่าเฮ้ยอเมริกาก็ work แล้ว ญี่ปุ่นก็ work แล้ว มันก็จะเกิด snowball effect ว่าเดี๋ยวก็ต้องมี MicroStrategy ของไทย MicroStrategy ของเวียดนาม ที่จะทำตามๆกันในบริษัทมหาชนนะครับ ทีนี้พอมหาชนเข้ามาปุ๊บ Family Office ก็เข้ามาอีก Private Wealth Family Office เพิ่ม Trust ของเศรษฐีจาก Old Money ต่างๆ ก็จะ diversify เงินมาเป็น cryptocurrency บางส่วน เพราะว่าอย่าง Jersey เนี่ยเป็น jurisdiction ที่ทำพวก family office ของโลกอยู่แล้ว trust ของโลกอยู่แล้วกำลังเปลี่ยนกฎหมายแล้วทำให้ family และ office แล้วก็ trust ทั่วโลกถือ Bitcoin โดยตรงได้เลยนะครับมันก็จะเป็นเงินเก่าที่เข้ามา เงินจาก old money เงินจาก institution ที่เข้ามาใน wave นี้ มันก็จะทำให้ cryptocurrency มัน mainstream มากขึ้นนะครับซึ่งผมมองว่ามัน sideway แค่ 3 เดือนนะครับ มันไม่ได้ถือว่าจบใช่ไหมครับ จบ cycle ถ้าจบ cycle จริงๆ มันต้องเป็นเหมือน FTX ในยุคนั้น มันต้องเป็นเหมือน ICO crash ในยุค 2017
อืม
เนี่ย FTX ใน 2012 ช็อคใหญ่ๆ
มันจะต้องมีช็อคใหญ่ๆ ค่ะ
แล้วมันจะต้องเงียบไปเลยใช่ไหมหลังจากนั้น มันไม่ใช่ environment แบบนั้น
ค่ะ ดังนั้นคือถ้ามันยังอยู่ในยุคที่เป็นยุคทองนะคะ ยุค bull run แล้วก็สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นนะคะ ดูเหมือนว่าจะเป็น action ของการเปลี่ยนแปลงสำคัญสำคัญทั้งบิตคอยน์เป็นทุนสำรองเชิงยุทธศาสตร์ แล้วก็เรื่องของการไล่เข้าซื้อบิตคอยน์ของบริษัทที่เป็นบริษัทจดทะเบียนยักษ์ใหญ่นะคะจากอเมริกา แล้วก็อาจจะกระจายไปทั่วโลกเนี่ยนะคะ บทบาทของไทยนะคะ ทั้งในระดับรัฐ แล้วก็ในระดับเอกชนนะคะ ในยุคที่คริปโตเคอเรนซีนั้นกำลังได้รับการยอมรับมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่เป็น major change ใหญ่ๆ รออยู่ในอนาคตข้างหน้านะคะ คุณท็อปในฐานะที่เป็นคนใน industry นะคะ คนในอุตสาหกรรมเนี่ยมองบทบาทของเรายังไง เราควรที่จะ action อย่างไรนะคะ ทั้งในมิติภาครัฐด้วย แล้วก็ในมิติของภาคเอกชน แล้วก็คนที่เป็นคนใช้ คนที่เป็น adoption user ด้วยนะคะ หรือกระทั่งคนที่เป็นคนลงทุนด้วยนะคะ
ก็ทั้งจริงๆทั้ง AI แล้วก็ cryptocurrency เนี่ยมันเป็น direction ของโลกทั้งคู่ในฝั่งของเทคโนโลยีนะครับ ที่โลกกำลังจะขับเคลื่อนไปข้างหน้า แล้วโลกมันไม่มีเดินย้อนหลังครับในอดีตประวัติศาสตร์ที่ผ่านมามันมีแต่ก้าวไปข้างหน้า กับเทคโนโลยีใหม่ๆ มาโดยตลอด แล้วคนที่ใช้เทคโนโลยีช้าช้าที่สุดก็จะเป็นผู้ตาม ก็จะเป็นผู้ที่ได้ประโยชน์น้อยที่สุด นะครับ เพราะฉะนั้น ยังไงโลกก็มาทางด้านนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นทรัมป์ไม่ว่าจะเป็น ปาร์ตี้ มันก็อยู่ที่ว่าเมื่อไหร่แค่นั้นเองที่ Bitcoin Strategic Reserve จะมานะครับ เมืองไทยถ้า take action ช้าต้นทุนก็แพงก็แค่นั้นใช่ไหมครับภูฏานมี 10,000 Bitcoin แล้วเมืองไทยยังไม่มี Bitcoin เลย เป็นทุนสำรองประเทศ แล้วเขาก็ซื้อในยุคที่1 Bitcoin เนี่ย600,000 บาท เราจะต้องมาซื้อ Bitcoin ในยุค 3 ล้านกว่าบาท ก็แค่แพงกว่าภูฏาน 600%เองใช่ไหมครับ600 6เท่า ใน 2 ปี นี่ครับการที่เราช้าไป 2 ปีมันเป็นเวลาที่แพงมากๆ แล้วถ้าวันที่อเมริกา take action ก่อนเรา วันนั้น Bitcoin คงไม่อยู่ราคานี้หรอกครับ ถ้าเขาซื้อ 1 ล้าน Bitcoin ใช่ไหมครับพออเมริกา take action จีนก็ take action คนในยุโรปรัสเซียยูเครนบราซิลเขาเริ่มเอาเรื่องเข้า parliament ไปหมดแล้วแปลว่า เขาพร้อมยิงกระสุนแล้ว เรื่องมันเข้าไปใน parliament เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเมืองไทย take action ช้าที่สุดก็คงสมมติ Bitcoin ขึ้นไปถึง 1 ล้าน US ดอลลาร์30 กว่าล้าน ตอนนี้ 3 ล้านไปอีก3เป็น 30 ล้านต่อ 30 กว่าล้านต่อ1 Bitcoin ก็แค่แพงขึ้นต้นทุนของประเทศก็แค่แพงขึ้นอีก 10 เท่าครับ ของการช้าของเรานะครับ ก็ทำให้ประเทศต้องขาดดุลมากขึ้นเรื่อยๆ จากการที่เราไม่ decisive ในเรื่องนี้ใช่ไหมครับตัดสินใจไม่ได้สักทีในเรื่องนี้จากการเป็นผู้ตาม ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าทำไม ประเทศไทยเราต้องทำตามสิงคโปร์ตลอดเวลา ต้องรอสิงคโปร์ก่อน ถ้าไม่รอ ถ้าสิงคโปร์ไม่ทำฉันก็ไม่ทำ นะครับ แล้วสิงคโปร์รอใครครับ ลองคิดอีก step หนึ่ง เขาก็ต้องรอ <laughs> อเมริการออังกฤษนะครับ สมมุตินะครับ มันก็เป็นทอดๆ แล้วทำไมต้องให้พวกเขา front run front run ประเทศเราตลอดเวลาทำไมเราไม่ front run เขาบ้างนะครับ เหมือนภูฏานเนี่ย front run ทุกคนได้เนี่ย110,000บิตคอยน์แล้ว อีกหน่อยมั่งคั่งกว่าไทยอีกสมมตินะ ถ้า หรือเอลซัลวาดอร์เนี่ยอาจจะมั่งคั่งกว่าประเทศไทยใช่ไหมครับจากการได้ capital gain ตรงนี้นะครับ ซึ่งผมว่าภาครัฐก็ต้อง take action ด่วน แล้วก็ควรจะแยกเป็น ผู้กำกับ ดิจิทัลออกมาเลยครับ เพราะว่าเหมือนบริษัทนะครับ บริษัททำธุรกิจเก่าก็มีทีมหนึ่งมีทีม S curve innovation ใหม่ๆ ก็แยกมาเป็นอีกทีมหนึ่งที่มี DNA ใหม่ มี culture ใหม่
อืม
กลตก็อาจจะแยกเป็น 2 อันกันเลยครับกลต traditional ที่กำกับ นะครับกับแยกเป็นกลต
ค่ะ
ดิจิตอลไปเลยที่ดูเรื่องสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับมันจะได้มีทีมที่มี expertise มี mandate ที่ชัดเจนแยกกับ traditional ไม่ลิงก์กับ legacy system เก่าที่มันขับเคลื่อนช้าใช่ไหมครับ มันก็เพราะว่าวงการนี้จะใหญ่มากครับ tokenization ของ real world asset of everything มาแล้ว อีกหน่อย carbon credit unit ของไฟฟ้า ตราสารหนี้ tokenization ของ bonds money market fund โอ้ equity traditional equity อสังหาริมทรัพย์ มันเป็น digital token อีกหน่อยการเงินคือ digital tokens หมดอย่างเงี้ยครับแปลว่ามันใหญ่มาก อาจจะคุ้มที่จะแยกเป็นอีกผู้กำกับหนึ่งเพื่อ specialize ทางด้านนี้ให้ประเทศไทยเรานำหน้าหลากหลายประเทศนะครับหนึ่งในที่ประชุมในภาพรวมคือเขาบอกยุโรปเนี่ยเป็น Museum of the World ไปแล้ว เขาจะเข้าใจความหมายของ Museum of the World ไหมครับ คือมันเป็นที่ที่เคยงดงามมาก่อน
ค่ะ
ที่แบบเคยมั่งคั่งมาก่อน
อืม
แล้วมันก็ช้าไม่ทันโลกจนมันกลายเป็น museum มันถูก starve ทิ้งไว้ไปแล้วตอนนี้ยุโรปมันไม่มี growth มีปัญหาเรื่อง talent aging economy หา talent ไม่ได้ที่สำคัญคือ regulation ที่เข้มจนไม่มีใครอยากทำธุรกิจที่ยุโรปตาม innovation อะไรไม่เกิดที่ยุโรป นะครับเขาก็กังวลกันมากที่คุยกันที่ภาพรวมของโลก เพราะฉะนั้นเราไม่อยากให้เมืองไทยเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับ เราก็ต้องอาจจะสร้างกลตดิจิทัลมาแยกมาโฟกัสเพื่อให้เมืองไทยนำหน้าหลากหลายประเทศไปเลย แล้วก็ไม่ต้องอยู่ under แบงก์ชาติในเรื่องนี้ใช่ไหมครับ จะได้ไม่ต้องติดกฎหมายเก่าว่าบิตคอยน์คือเงินหรือเปล่าเนี่ย2475 ความหมายคำว่าเงินของประเทศไทยที่อัปเดตครั้งสุดท้ายมัน 80 ปีที่แล้วก่อนอินเทอร์เน็ตจะมาอย่างเงี้ยมันช้าเกินไปในโลกที่มันขับเคลื่อนมาฝั่งนี้แล้วใช่ไหมครับMinister of Finance อาจจะต้อง มีอีก separate อีก BU หนึ่งขึ้นมาเลยถ้ามองเป็นบริษัทนะ
ค่ะ
ขึ้นมาดูแลในทางด้านนี้ ภาคเอกชนก็จริงๆประเทศไทยเนี่ยภาคเอกชนแข็งแรง นะครับ พึ่งพาภาคเอกชนเป็นหลักใช่ไหมครับในอดีตมาโดยตลอด ซึ่งถ้าลองดู ประเทศต่างๆเนี่ย DBS ทำแล้วครับแบงค์ที่ใหญ่มากของสิงคโปร์รับคริปโตแล้ว ไปดูสวิตเซอร์แลนด์ผมนับไม่ถ้วนแล้วไม่รู้กี่แบงค์ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่รับคริปโตแล้ว ผมคิดว่ามันถึงเวลาแล้วเหมือนกันที่ พี่ผู้ใหญ่อาจจะต้องมีเงินลง S curve project หา innovation ใหม่ๆ เปิด BU ใหม่ทำเกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิทัล ตอนนี้มีแค่ 2 แบงก์เอง ที่ทำใช่ไหมครับ ที่เริ่มแต่ก็แล้วก็ลงแบบ Test the water ครับลงแบบนิดๆแบบไม่ได้ serious ขนาดนั้น แต่จริงๆมันจะ mainstream แล้ว อีกหน่อยแบงก์บัญชีธนาคารจะเป็น universal account ที่เก็บเป็น stable coin แล้วครับอีก 5 ปีข้างหน้าไม่มีใครมาเก็บเป็นกระดาษครับมันเก็บเป็น stable coin กันหมดแล้วในอีก 5 ปีข้างหน้า แล้วในบัญชีนี้ก็จะโอนเงินข้ามประเทศก็ได้ ปล่อยกู้ก็ได้ ระดมทุนเหมือนตลาดหลักทรัพย์ก็ได้ มันคือ Facebook ของวงการการเงินมันมาแล้วมันทำได้ทุกอย่างในบัญชีเดียวใช่ไหมครับ ซึ่ง มันต้องเตรียม ไม่ให้ ต่างชาติทำก่อนเนี่ย Revolut ทำแล้วใช่ไหมครับบริษัทการ PayPal ทำแล้วสุดท้ายถ้าต่างชาติทำก่อนคนไทยก็ต้องไปใช้
ค่ะ
service เหมือน Facebook ที่วงการสื่อไทย ก็สายเกินไปแล้วที่จะมาสร้าง Facebook ของประเทศใช่ไหมครับมันก็
อืม
ทำให้คนไทยไปใช้ของต่างประเทศอีก ฉะนั้นผมคิดว่า ทางภาคเอกชนกับภาครัฐเนี่ยยังไงถ้าเห็นภาพชัดแล้วว่าโลกมันเดินไปทางด้านนี้เนี่ยมันควรจะต้อง invest อะลงทุนล่วงหน้าใช่ไหมเพื่อให้ เราไม่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังใช่ไหม
ค่ะทีนี้สุดท้ายนะคะหลักของการบริหารทุกๆอย่างนะคะหรือว่ากระทั่งการลงทุนสิ่งที่ต้องคำนึงถึงก็คือความเสี่ยงซึ่งก็เข้าใจนะคะว่าคือทางการไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของการเงินนะคะหรือว่าฝั่งของทางการบริหารในระดับรัฐเนี่ยเขาก็ย่อมจะต้องคิดหนักเรื่องของการบริหารความเสี่ยงเป็นพิเศษนะคะสิ่งที่เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งของ คริปโตเคอเรนซี Digital Asset นะคะนั่นก็คือราคาที่ค่อนข้างมีความผันผวนแล้วก็มี cycle ที่ทั้งขึ้นทั้งลงจังหวะขึ้นก็ขึ้นแรงจังหวะลงก็ลงแรงนะคะทำให้สิ่งที่เรียกว่า เป็นความมีเสถียรภาพเนี่ยมันถูกตั้งคำถามนะคะคุณท็อป มองว่าเราควรที่จะมีแผนในการบริหารความเสี่ยงจากความผันผวนของทั้งราคาแล้วก็ มิติต่างๆของ asset นี้ยังไงนะคะเพื่อให้มัน safe ที่สุดนะคะเราก็อยากเติบโตนะคะเราก็อยากก้าวกระโดดเหมือนกันนะคะแต่ว่าทำยังไงให้เราคุมความเสี่ยงได้ในระดับที่มันพอเหมาะพอสม
จริงๆในปีที่ผ่านมาผมไม่แน่ใจนะครับว่าหุ้นหรือคริปโตมันขึ้นแรงลงแรงกว่ากัน มันเริ่มจะ พูดยากแหละมันไม่ใช่ คือไอ้ volatility ของคริปโตมันน้อยลงเรื่อยๆนะครับเพราะว่าตลาดมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆมันเป็น
ค่ะ อืม
basic ของ finance ครับพอ user base มันใหญ่ขึ้น volatility ก็จะ drop จริงๆ Bitcoin ตอนนี้ก็ผันผวนน้อยกว่าหลากหลายสกุลเงิน ที่ออกโดยภาครัฐทั่วโลกในหลากหลายสกุลแล้วใช่ไหมครับ อาร์เจนตินา นะครับ ประเทศในแอฟริกา เดี๋ยวนี้ ความมั่นคงไม่มีแล้วใน
ค่ะ
fiat ก็เริ่มมาเก็บเป็น Bitcoin กันใช่ไหมครับ ผมว่า Bitcoin เสี่ยงน้อยลงเรื่อยๆครับถ้าดูภาพรวมของโลกกำลังจะกลายเป็น reserve มันก็จะกลายเป็นทองคำครับทองคำเป็นจริงๆทองคำถ้าพูดในหัวของเราก็คือแบบ มันไม่ใช่สินทรัพย์เสี่ยงด้วยซ้ำมันเป็น flight to safety ถ้าเกิดอะไรขึ้นที่โลกที่มันไม่แน่นอนเนี่ยทุกคนไปถือทองคำด้วยซ้ำไปอ่ะมันไม่ใช่เพราะว่ามันเป็นสินทรัพย์เสี่ยงและ
อืม
property ของ Bitcoin มันคล้ายๆทองคำใช่ไหมครับมันกำลังจะกลายเป็น reserve ของโลกจริงๆมันไม่เสี่ยงด้วยซ้ำมันเริ่มที่จะกลายเป็นตรงข้ามกับสินทรัพย์เสี่ยงแล้วด้วยซ้ำไป มันคืออย่างที่ BlackRock อะครับเขาพูดมันคือ จริงๆ Bitcoin คือ safe haven Flight to safety
ค่ะ
นะครับมันตรงกันข้ามกับ perception ของ คนทั่วไปตอนนี้ ซึ่งก็เข้าใจได้เพราะตอนแรกมัน market cap มันเล็ก volatility ก็เลยสูง แต่มันก็ยังมี room ที่จะโตเยอะนะครับ แต่ถ้าพูดความจริงในปีที่ผ่านมาเนี่ย ผมว่าหุ้นน่าจะผันผวนมากกว่าด้วยซ้ำในตลาดนะครับทุกคนก็ที่เป็นนักลงทุนก็จะรู้กันอยู่ดี หุ้นไทยหุ้น ที่ผ่านมาใช่ไหมครับต่างประเทศก็
ค่ะ
เห็น Data ชัดเจนไป back test ได้ แต่ ผมคิดว่าถ้าจะพูดถึง wealth protection เนี่ยทำยังไงให้ปลอดภัย ก็เป็น financial education เดิมที่ apply ได้กับทุกสินทรัพย์ ไม่ใช่แค่ Bitcoin ครับอย่าใช้เงินร้อนนะ ต้องใช้เงินเย็นนะใช่ไหมครับ อย่าไปขายบ้านขายรถกู้คนอื่นมาลงทุนมาเก็งกำไร พวกนี้คือ basic financial education ที่ใช้ทั้งตลาดหุ้นก็ได้ ตลาดอสังหาริมทรัพย์ก็ได้ Bitcoin ก็ได้ใช่ไหมครับ ต้องศึกษาให้เข้าใจจริง ๆ นะ ก่อนที่จะลงทุนในอะไรก็แล้วแต่เราต้องเข้าใจในสิ่งนั้นจริงๆนะครับ เก็บสินทรัพย์ยังไงให้ปลอดภัย public key private key ต่างกันยังไง hot wallet cold wallet ต่างกันยังไง ซึ่งเราต้องมีความพร้อม เหมือนหุ้นจะไปลงทุนหุ้นก็ต้องรู้ว่า PE คืออะไร D ratio คืออะไร discount cash flow ทำยังไง มันคือ basic ที่ เป็น prerequisite ที่ต้องมีก่อนที่จะเริ่มลงทุนนะครับ